ซึ่งวันนี้นะครับก็มาครบกันเหมือนเดิมครับสำหรับแก๊งผีของเรานะล่าผีไหมไม่ วิ่งไหมวิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ กด play แล้วนะ
พี่ตังไปเสียงเมื่อวานเมื่อกี้เสียงเขาน่าตกใจเลย
เขา
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
เขาเขาว่าพี่แบบไอ้ทำไมไม่ตกใจวะปกติประมาณเนี้ย
ปกติไม่เหลือ
เสียงอย่างโง่
อ่ะเหมือนเราจะได้เข้ามาในท่อระบายน้ำแห่งหนึ่งนะครับมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะ G ขีดศูนย์สามหนึ่งลอง search ใน Google ดูพี่
O D D O, what it is? O D D, what it is?
มันรหัสมันน้อยไปอ่ะปกติมันต้องยาวกว่านี้
เอาล่ะวันนี้นะครับเราต้องไว้อะไรให้กับคนตัดต่อกันก่อนนะครับ
ไม่อะไร
พอคนตัดต่อแล้วต้องลดเสียงซายุหนักมากนะครับ
ว้าย
ซายุบอกหลังไมค์ว่าปกน่ากลัวมากนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้กลัวนะซายุกลัวกลัวคนเดียวนะครับ
ไม่นะพี่ตังอยู่ด้วย
เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟได้ไม่ได้ใช่ปะโอ้เรามีไฟอยู่แล้วโอเค
มันบังคับมันบังคับพี่
พี่อยากจะบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวเราต้องเดินเราคิดว่าเราต้องเดินตรงไปนี่แหละครับอ่ะตรงนี้มีโน้ตนะเป็นโน้ตที่บอกไว้ว่าแบบมีคนหายหรือเปล่าเลลี่วิเทอร์อ่าโอเคคนนี้หายตัวไประหว่างชานชาลาอะไรสักอย่างไปพี่ปะโอเคมีคนหายตัวไปนะครับในบันทึกบอกไว้นะตรงนี้มีประตูที่บอกว่าห้ามเข้านะเฉพาะแบบพนักงานเท่านั้น
ยาว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดได้ด้วย
ไม่เปิดโอ้
ยังไม่ได้กดอะไรเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ประตูมันล็อกพี่
ตูล็อกประตูล็อก
เราคงไม่ต้องหาที่มางัดไอ้นี่แน่เลยเนี่ย
โอเคมันว่าเขาจะบอกว่า I need to find a hammer นะครับหาค้อนนะแล้วก็ตัวนี้ประตูคือประตูที่เปิดไม่ได้นะประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราจะต้องไปหาค้อนกันก่อนนะครับหลักๆคือต้องเดินทางไปต่อตามท่อระบายน้ำเฮ้ยเจอแล้ว
เออให้จัง
มี
โอ้ยได้ง่ายจังเลยอ่ะ
เฮ้ย กบกบ
มีกบด้วยพี่
แล้วก็มีกบเหรอ
เอามันบอกให้เข้าไปใกล้ๆอ่ะเวียน
กีบเอาออกไปห้ามเข้าดิไม่ใช่เหรอห้ามไปอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
เข้าเข้าไปดี
พี่วีลองหน่อยสิ
ท้าทายหน่อย
ไม่เอาอ่ะ
พี่คอนเทนต์ไงพี่
เออ
เฮ้ยพี่ไม่กลัวผีดิถ้า
ชาย
เอ็งเป็นคนถ่ายอ่ะไปดิ
พี่เข้าไป ถ้าพี่เข้าไปแล้วพี่ไม่ได้
ใช่
reaction อะไรเนี่ยคือแบบคนดูผิดหวังเลยนะ
เออพี่พี่เป็นคนถ่ายอ่ะ
นี่ พี่ว่าคนพี่ว่าคนต่อต้องการเสียงซายุตอนนี้
เออ
ไม่เป็นไรซายุ
ไป
<coughs> เจ็บคอ
ลองดูหน่อยดิวะ เข้าไม่เห็นมีอะไรเลยผมผมละหนึ่งนะคิวต่อไปใครเอ่ยไม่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 ใช่ตรงนี้ที่อื่นดิ
เอาไปดิอายุ ไป อ๋อที่อื่นนะโอเค
โอ้ แย่ละอุ้ยเรา item มันเหมือนจะเก็บได้แค่คนเดียวด้วยนะพี่
อืม ใช่เหรอค้อนเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
พี่ก็เก็บมาไม่ใช่เหรอ
ไม่มีพี่คนเดียวที่เก็บมา
โอเคเดี๋ยวเราจะทำการใช้ค้อนครับเปิดที่นี่นะ
ใช่
อ่าโอเค
ไปสายุนำสายุนำ
ไม่พี่พี่พี่วินบอก interact กับทุกอย่าง
อ่ะทีนี้ซายุต้องนำละ ไม่ไงเมื่อเมื่อกี้เราเราแบบโหวตโหวตพี่ไปไง
เมื่อกี้วินแล้วไงเมื่อกี้วินแล้ว
อ่ะรอบนี้โหวตซายุไงทีนี้
ไป
เกิดไม่เห็นได้เลยพี่ชายต้องพี่ต้องใช้บอก
ใช่
นี่ไง
จ้ะ
ไป
ไม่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 นี่นี่เปิดแล้วเปิดแล้วไปไปไป
ซายุคนแรกไปเลย
ไปสยุ
ใช่
ไม่แน่ข้างหลังอาจจะโดนก็ได้ซายุไม่แน่ข้างหลังอาจจะโดนใช่ใช่ใช่อาจจะเหมือนรอบ
เออ
น่ากลัว
ก่อนไง
เอาสยุไม่ไปไป
นำไปไกลๆนำไปลึกๆเลยไงนำลึกๆเลย
เออไป นำไปก่อนนำไปก่อนให้ถึงโค้งนั่นเลยเออนั่นแหละ
ลึกลึกลึก
เออไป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 
ไปอีก
มันเปิดยังไงอ่ะ
เออ
อ่ะเปิดเปิดเปิดอันนี้มันเดิน
พี่
ลงลงไปก่อนเลยน้องลงไปก่อนเลย
ชนป่ะเดินชนอันนี้เนี่ย ลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลย
ตอนแรกมันยังไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่โดยปกติ
อ่ะเรียบร้อย
ซ้ายหรือขวา
ตอนนี้เรามาโผล่อีกที่นึงครับก็คือเป็นเหมือนแบบทางรถไฟนะจากที่สมุดโน้ตบอกว่ามีคนหายแถวแถวชานชาลานะครับน่าจะต้องตามหาเขานั่นแหละคิดว่านะเราไปขวาหรือซ้ายก่อนดีเลย
มันไปทาง
ขวาดี
ดู
นั้นไม่ได้พี่
กว่ามีแสง
ทางขวาเหมือนจะไปไม่ได้โอเคเขาบังคับไปทางซ้ายนะครับเฮ้ยผมอยู่หลังได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเด็ดจริงๆเลยพวกนี้ว่ะอ่าห้ามเข้านะครับเออเป็นเฉพาะพนักงานแต่ว่าเราต้องเข้าไปนะเพราะมีทางเข้าเดียวโอ้
เฮ้ย
โอ้
มีลานพิธีอะไรไม่รู้ด้วยเฮ้ย โอ้ no
<laughs> ทำไมขวัญอ่อนกันจังเลยครับ
เหมือนว่าตรงนี้จะมีลานพิธีอะไรสักอย่างนะครับทำพิธีกรรมนะแล้วก็มีโครงกระดูกมนุษย์นะครับชิ้นส่วนมนุษย์นะที่เป็นกระดูกไปแล้วนะน่าจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับประตูนี้หรือเปล่าประตูนี้หรือเปล่านะใช่หรือเปล่านะ
ฉันต้อง
เสียงดัง
ขอดู
ได้ปะ
เสียงแม่งด่ากูเลย
หน่อยนะขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะขอดูขอดูหน่อย <laughs> เข้ายังไงวะเนี่ยเข้าไม่ได้เปล่าพี่โอเคมันว่าจะเข้าประตูตรงนี้ต่อไม่ได้นะครับคิดว่านั้นต้องไปต่อหรือเปล่านะปะได้ปลดล็อกผีพี่ประมาณ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเสียงอะไร
ไปละกูไปละกูไปละเอ้าแม่งเข้าไม่ได้ด้วย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
วิทยุสื่อสารเหรอวิทยุสื่อสารปะฮัลโหล
ฮัลโหล
เชียร์ซ้ายหรือขวา
ได้ยินใช่ไหมซ้ายหรือขวาทีเนี้ยต้องซ้ายแล้วบางพี่มันซ้ายไปไม่ได้อะ
ไป อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย รถไฟมาเราไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
เหี้ย อุ้ยเสียง เสียงใครกระซิบ
ฮัลโหลดูชั้นล่างก่อนได้พี่เหมือนเราจะได้มาอีกที่หนึ่งนะครับไม่รู้ที่นี่ที่ไหนนะครับรถไฟชนเราเหรอเมื่อกี้
จริง ใช่ใช่เฉียวเฉียวอ่ะ
เฉียวเฉียวโอเคเดี๋ยวเราสำรวจชั้นล่างก่อนแล้วกันนะครับ
เอ้าเข้า cutscene นะ
ไม่รู้อ่ะพี่
เฮ้ย
เราตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย
อ่านโน้ตกันนั่นอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ฝันร้ายเหรอ
อืม
เออหัวของฉัน เฮ้ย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 ผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดผมพูดเลยผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้เปิดเด็ดขาด
เอ้า
พี่วินตรงนี้มีโน้ตพี่วิน
เอ็งเปิดชัด
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดอ่าตรงนี้
ตรงนี้มีโน้ต
ๆปิดดิ
มีโน้ตนะครับเขาบอกว่าฉันชื่อเลสลี่เวเทอร์ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นี่มากี่วันแล้วใจของฉันย่อมล่องลอยไปไกลราวกับมหาสมุทรขณะที่ฉันจมลงไปในน้ำลึกไปเรื่อยๆจนไม่มีอะไรเหลือเลยนอกจากความมืดอย่ามองย้อนกลับไป กลัวจัง
ไม่จำสแกร์หรอกพี่เกมเนี้ย
ไม่มีแต่ว่าประตูเปิดเองนะเมื่อกี้ผมผมสาบานเลยผมไม่ได้เปิด
เอ็งเปิดชัดๆเห็น
สาบานผมพูดเลย
ตายฟรี
ตายนะ
ไปดิไปดิที่นี่ใครล่ะเดี๋ยวโบสใครทีนี้ไป
สายุ
จะยังไม่แล้วไงตอนท่อพี่
สายุ
เอาเราเป็นประชาธิปไตยการซายุเหมือนกัน
ตัง
เออ
พายุ <laughs>
ได้หนูจะใจกล้าแค่ก้าวเดินออกไปก็พอ
อันนี้ผมอันนี้ผมโหวตเอกสารนะ
เออ
อืมไปดิ
นี่ไง
ไอ้สายุ
ไปเดี๋ยว
ไปดิน้องแพ้โหวต
ทางนี้มีประตู
เหมือนว่าตรงนี้มีประตูครับออกมาจากห้องนะประตูที่เปิดไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็เขาบอกว่า
อุ้ย
เฮ้ย
โอเคซายุลาก่อน
ก็เข้าห้องแล้วพี่
ไปต่อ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 อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเจอแบบของแท้นะ
ควบคุม
<laughs> โอเคข้างในนี้ครับก็เหมือนจะเป็น เฮ้ย
อะไรอะน้อง
ดีนะเราไม่เห็นว่ายา
อะไรอะน้องทำไมน้องร้องอะไรขนาดนั้นน้อง
พี่พี่มันมัน jump scare มาใช่ปะล่ะซายุเนาะเมื่อกี้นั้นมันน่าจะหายแล้วแหละเอาไปไปเอออืม
โอ้ยพี่หนูหนู หนูแขนมืออ่อนแรงกว่าพี่
มันมัน jump scare แล้วมันหายไปแล้วมันโดนครั้งเดียวแต่ว่าผมโดนพร้อมกับซายุไงหายแล้วพี่ไปไปไป
มีพิรุธว่ะพี่ตัง
เออ
พี่เตรียมชักหงายไว้เลย
ไปเร็วมาดิ
มันหายไปแล้วพี่มันหายไปแล้วพี่
หายไปแล้วหายไปแล้วไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายก็แย่แล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่หนูโดน
เฮีย
เฮ้ย
ชนหนูโดนชนพี่
หนักกว่ารอบก่อนอีกเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้มันมีรอบสองด้วยเหรอวะมึงทำไงอย่างงี้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหตายยากมันเอ้ยทะลุมาหากู
พี่ใจเย็น
พี่มาดิพี่ไปยืนอะไรหลังชิดกำแพงนั้นนะมาเดี๋ยวเร็วผีโรบอก
เออผีโรบอกยาก
ผีติ๊งต้องแบบนี้ยังกลัวกันอีกเหรอ
ผมว่าห้อง control room นี้จะมีเอ่อ
ครับ
restroom นะครับในนี้ด้วยใช่ปะ restroom ปะวะ
พี่พี่ตกใจตาพี่ตัง อ๋ออ๋อ
เออตกใจตากันเองเนี่ยจริง
<laughs>
โอเค
เดินซ้อนกันอ่ะ
แล้วก็เหมือนจะมีอะไรแบบเป็นแท้งน้ำแท้งอะไรอย่างเงี้ยนะแผงควบคุมต่างๆนะ
อุ้ยมีชั้นสองด้วยวินตรงนั้นอ่ะ
มีของนะข้างในนี้เอ่อตรงนี้มีประตูที่ล็อกหรือเปล่าเปิดไม่ได้นะ
อันนี้
พี่มันเขียนว่า
โอเคเปิดไม่ได้
I'm behind you พี่
ฉันอยู่ข้างหลังนะครับ
ไม่เห็นใครนะวินหลังเอง
ไม่เห็นนะหลอกกันเปล่า
อืมเออตั๋วกันดี
อย่ามาโกหกอย่ามาโกหกเป็นผีก็แบบอย่ามาหากัดโกหกกัน
นี่ต้องต้อง ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้
โอเคเหมือนว่าเขาจะใบ้ว่าแบบฉันอยู่ข้างหลังหาฉันสินะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
โหลดผีโหลดผี
เชี่ยขนลุก
กุญแจ ได้กุญแจมานะครับเป็นกุญแจที่น่าจะต้องเปิดห้องนั่นแหละนะแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีความหวัง
ใช่เหรอ พี่ว่าห้องนี้มากกว่านั้นนี่
ไม่มีหวังแล้ว
อ่ะเมื่อกี้ใครเดินผ่านหน้าเราอ่ะพี่
ไอวินเนี่ย
พี่ไง
เวียนไง
เดี๋ยวกูเป็นผีไปซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวกูเป็นผีไปซะแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดประตูนี้หรือเปล่านะหรือว่าอาจจะเปิดอีกประตูหนึ่งก็ได้นะอ่ะเปิดประตูนี้เปิดประตูนี้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
มันบอกว่าให้ control อะไรเหรอ
โอเคข้างในนี้มีเป็นอ๋อนี่ไง control ห้องเหรอเปิดปิดเหรอ
เปิดไม่ให้หมดเลย
เปิดเลยทั้งนั้นไอ้ตรงนี้มีเหมือนโอ้ยทำไมแสงมันจ้าซะเหลือเกินมันทั้งจ้าซะเหลือเกินตรงนี้มีเหมือนเป็นโค้ดเลขนะครับโอเคเราอาจจะต้องจำเลขนี้ไว้หน่อยนะครับคิดว่านั่นต้องใช้นะศูนย์เก้าสามห้าสามสองเดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อนศูนย์เก้าสามห้าสามสอง
เออเก็บไว้ก่อน
เฮีย
คิวหนึ่งสองสามสี่
พี่เดินเดินติดตรงเนี้ยมองเห็นเลย
พี่
เออ อะไรซายุ
ใช่ ตรงนี้มันเห็นน่ะ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นนี่นา
กระจกสองด้านน้อง
โอ้ยหลอนซายุหลอนไอ้ย่าหลอนกันเองเนี่ยตามันทะลุมาหากูเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
หนูก็หลอนตามพี่เหมือนกันนั่นแหละพี่ตัง
โอ้
ไปเอาตาออกไปพี่แบบบูเข้าไปเลยอะได้ปะเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปเซลล์หนึ่งครับกลับออกไปที่ห้องหลักนะครับ
เกลียดเกมที่วิ่งไม่ได้ว่ะพี่
เราเช็คตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ
เช็คอะไร
แล้วมันวิ่งไม่ได้ด้วยอึดอัดใช่ไหม
โอเค
จริงหนูอึดอัดมาก
ถ้าวิ่งไม่ได้แสดงว่ามันไม่ไล่พี่พี่ปวดรู้ไหว
เออไม่ไล่มันแค่แบบให้เราตามหาเนื้อเรื่องเฉยๆพี่โอเคพี่คิดว่ามันจะโผล่มาอีกไหมอ่ะ
ไม่น่าแล้ว
อุ้ย อุ้ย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 
ตอนแรกไม่มีไม่ใช่หรอ
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงมา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไร
พี่เสียงมาพี่
เฮ้ยอย่าถอยหลังกันดิ
ไม่รู้ ไม่รู้กูไม่
ไม่ถอยไม่ได้ดิมันอันตรายดิ
กูไม่หันหน้าหันหลัง
กูหาที่ก่อนหลังต้องเป็นฝาดีกว่าเว้ย
ปลอดภัยก่อนอะ
ผนัง
กูหันหน้าเข้ากำแพง
เออ ผมคิดว่ามันคงไม่มาโผล่มาจากกำแพงหลังเราหรอกเนาะ พี่ต้องไปพี่
ตาม behind you นะมันเขียนนะพี่
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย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 ถอยต่อถอยต่อ
เฮ้ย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 มันคำรามด้วย
โหวตเลยโหวตเลยเปิดโหวตเลยโหวตโหวตเลยซายุหนึ่ง
ถอยต่อถอยต่อ โบทสายุ
อายุดูอายุ
อะไรเนี่ยพี่ตกใจจมูกยาว
ฮะตกใจอะไร
เออตกใจจมูกไอ้ย่า
โอ้พี่
ไอ้เอ้ยก็ตกใจด้วยเลยเฮ้ย พี่เสียงมันบิ้วจัดๆเลยพี่
ไปซายุเดินซายุเดินนำยี่สิบวิแล้วเดี๋ยว
สายุไป
พี่
let's go let's go keep going
พี่จะเดินต่อเอง
ได้เลย
ไปไป
เหมือนน้อง
หนึ่งหนึ่ง
พี่ตามพี่ตามหลังตลอดพี่ตามหลังตลอดอย่าถอยอย่าถอยพี่ตามหลังตลอดถ้าเราถอยพี่ถอยตาม
หนึ่ง ไปพี่ตามหลังตลอดติดติด ติดติดอะ ห้ามห้ามกดเอสอะเอาง่ายๆ
เอ้ยอายุเอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยม
เหมือนว่าตรงนี้ อุ้ยอุ้ยมีเสียงแมงวันอะไรไม่รู้โอ้โหพี่เซลล์หนึ่งเปิดแล้วจริงๆด้วยโอ้โหเลือดเต็มเลย
ใครจะเข้าก็เข้าเฮ้อะแม่ง
มีกระโหลกอะไรไม่รู้ตรงนี้นะครับโอ้โหแล้วก็บอกว่าหลังประตูเนี่ยเป็นประตูแห่งความตายประมาณนั้น
ไปทายุนำเขาน้อง
ได้
โอ้โห
Lady First
ถ้าเกิดหนูจะต้องตายหนูจะตายเพื่อคอนเทนต์ของพวกพี่
ไอ้ ขับตาวิ่งเข้าไปเลย ไป
ชื่อหลับตาวิ่งหลับตาวิ่งไม่มีอะไรเลยพี่
อุ้ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ยห้องเล็กๆข้างหลังนี้
แล้วก็ ข้างในนี้เหมือนจะมีแบบโอ้โหเศษซากมนุษย์เต็มไปหมดนะครับมีเลือดมีเลือดอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีพิธีบูชาซาตานนะครับตรงกำแพงนั้นด้วยนะ
ก็หนูหลับตาวิ่ง พี่เสียงเสียงมา
มี มีตะขอเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวมาดูว่าห้องข้างในนี้มีอะไรนะครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยเสียง
เอ้ยพี่พี่ตรงนี้มีห้องตรงนี้มีห้องไปต่อนี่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 
อย่าบอกนะต้อง
เป็นผนัง
ต้อง ตัวเข้าไปแน่เลยว่ะ
ต้องคนตัวเล็กอย่างซายุเข้าไป
ใช่แล้ว
เราเข้าไม่ได้เนี่ย
อ่าหนูติด เฮ้ย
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 กูอยู่หลังสุดได้ไง
เฮ้ย ไปสายุไปสายุไปสายุเก่งมาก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 ไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้ว
ได้ไป ได้หนูไปก็ได้ หุยพี่ข้างหน้า
โหสุดยอด
ข้างหน้าเป็นเตียงพี่
อุ้ย
โห
อุ้ยอุ้ย
ข้างหน้านี้มีเป็นห้องน้ำครับ
เฮ้ย
หุย
ห้องน้ำนะ
พี่มันเป็นหุ่นเหล็ก
โอ้เป็นแค่หุ่นพี่
ไอรอนแมน
ใช่
โมเดลโมเดลเด็กเล่น
ไอ้เหี้ย
แล้วก็เหมือนจะมีเตียงเปื้อนเลือดตรงนี้นะครับมีเป็นห้องน้ำตรงนี้แล้วก็อ่างน้ำ
อย่าปิดด
อ่าอ่างล้างหน้าโอเค
ี โอ้โหแม่งล็อกอีกแล้ว
โอ้แล้วล็อกด้วยเหรอ
ล็อกทุกบาน
มีอะไร โอเคเหมือนว่าห้องน้ำจะมีบันไดให้ปีนขึ้นไปนะครับเอาเราโหวตกันสายุ
เลยน้อง บุ สายุ
ซายุ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอก็ได้เพื่อพวกพี่
เป็นผู้ชายซะยังไงวะ
โอ้ย ได้สู้ๆพี่นะ
เราเป็นผู้ชายแบบไหนวะพี่
ข้างบน safe โอ๊ย
ผู้ชายเป็นแบด
ข้างบน safe พี่ข้างบน safe พี่
โอเคไปเลยน้อง
บันไดมันลื่นหรือเปล่าทำไมขึ้นขึ้นลงลงนะโอเคเหมือนว่าจะมีท่อให้เราไปต่อนะครับ
พี่ตังคน
พายุ
คนตัดต่ออยากได้ยินเสียงกรี๊ดพี่ตัง
อายุ อายุ ไม่มีพี่ไม่เคยกรีดอายุ
ขอแหลมหัวเข้าไปดู
<laughs>
เออพี่ตังพี่ตังเอาบ้างนะพี่ตังต้องเอาบ้างแล้วจริง
หน่อยเถอะวะ ปั๊บ
อืมอืมอืมไม่
อืมบทมาแล้วเนี่ยบทมาแล้วเนี่ย
ไม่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 ลบ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าท่อกันแล้วกันนะครับ
ผมนำเอง
แล้วก็เหมือนทางซ้ายจะไปไม่ได้เราไปขวานะ
ถ้าพี่ลังเลใจ โอ้ my god
แล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อนะครับโอ้โหมี
ไปเลยไปเลย
ตกนะ
เหมือนวันเวพี่ตรงนี้วันเวจะจัดอะอะไรโผล่
ไปทีละคน
ตาม
มาพี่โดดเท่านั้นนะ <laughs> ผมพูดเลย
โดดไม่ได้พี่
ตามหลัก
อ่ะผมไปเองผมไปเองไปเองแต่ว่ารอบหน้าผมไม่ไปนะแบ่งนะผมซอยแบ่งนะทีนี้เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมาครับ
เอ อกูจะไม่ล้างท้ายกูจะไม่ล้างท้าย
เหมือนว่าข้างล่างจะเป็นห้องเมนเมื่อกี้นะครับที่เราไปเขาบอกว่าเขาอยู่ข้างหลังก็คือฝั่งขวานี่เองนะครับหรือว่าอาจจะไปเจอข้างหน้านี้ก็ได้นะตัวนี้เป็นท่อนะครับ
เฮ้ยล่วง
ท่อลงไป โอ้ย พี่ถ้าเราลงมาปุ๊บแล้วแบบ
กูรีชอครีขีด
<laughs> แล้วแบบวิ่งมาเลยเป็นไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมือ
เฮ้ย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 
หุ่นเฉยๆพี่
โอ้ยมันหุ่น เย้ง
เอ้ยหายไปแล้วพี่
เหมือนจะหายไปแล้วเหมือนโดนลากไปโอ้ย อึดอัด
เสียงมาแล้วพี่
โอ้โหกลัวกลัวมา
โอ้ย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  ยังไงครับตอนนี้ไปเรื่อยๆครับตามท่อนะมีรอยเลือดเป็นทางไปครับแล้วก็มาโผล่ที่ห้องนี้อ๋อเป็นห้องที่เราเข้ามาไม่ได้นะตรงนี้นะเป็นตะแกรงนะครับก่อนหน้านี้เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มีคนจะเปิดประตูคนจะเปิดประตู
เฮ้ยประตู
เฮ้ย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 ขึ้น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 ก่อนขึ้นก่อนเขาเขียนไว้ว่า I'm behind you นะครับฉันอยู่ข้างหลังคุณไปเฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ย
ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วกลัว
โอเคขึ้นมาบนนี้นะครับ อุ้ยโ
มา
อุ้ยโอ้โห
หซ้ายมือ
เย็ดสมมุติ
เฮ้ย
โอ้
เย็ดแม่
ยไอหุ่นนี่แล้วเออเดี๋ยวเราเดินมาดูดิ จะแค่ไหนเชียวอะเหมือนจะมีของในมือด้วยพี่ค้อนเออ
เอามาเอามาเอามา
โอเคได้ค้อนมานะไม่แน่ใจว่าเราจะเอาค้อนไปทุบที่ไหนนะครับเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ป่ะนี่ป่ะ
ลองหาดูนะห้องนี้ที่เรามานะครับเราต้องเดินตรงต่อไปคิดว่าต้องใช้ข้างหน้านี้
นี่ตรงนี้ป่ะพี่อ๋อตรงนี้ตามมา อ่ะ
จะบ้าตายรายวัน
อ่ะ อ่ะ
ไอ้เหี้ยจะตายจะตาย ไม่หัวใจจะวายวะถ้ากูหัวใจวายตายนี่คือแบบถ้าเป็นโรคหัวใจคือตายได้อะ
เอาอะไรพี่
โห
ใครใคร ตรงนี้ไม่เขียนบอกไว้นะครับแล้วก็ประตูนี้เปิดได้นะโอเคเหมือนว่าห้องนี้จะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับห้องนี้เป็นห้องที่แบบเป็นประตูอัตโนมัตินะไม่คิดมาก
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
ใช่ระบบออโต้
เฮ้ยนี่ไงนี่เปิดได้เปิดได้ตรงนี้ตรงนี้ขวามือตรงนี้มีหัวกะโหลกเดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับค่อยไปเข้าตรงนั้นแล้วกันโอ้ย
ไม่น่าสำรวจเลยอะจริงๆไม่ไม่ไม่ควรสำรวจเลยอะ
ถอยเลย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  basement นะครับตรงนี้นะ
มาต่อได้
เปิดได้ไหม เขาบอกว่าต้องหา key โอเคแสดงว่าต้องเข้าซอกตรงนั้นนะเพื่อไปหา key คิดว่ามีสองที่นะครับมีเตอ่า storage room นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับที่เราเพิ่งเอาค้อนทุบเปิดไปนะเดี๋ยวลองเข้าไปดู storage room ไหมข้างในนี้มีปุ่มนะครับเป็น storage room นะครับเปิดได้
อ่ะไปดิใครจะเข้าไป storage room โหวตโหวตโหวต็
และก
อายุ
โบทอายุ พี่ตังเอาหน่อยแล้ว
เราพี่ก็ใจน้อง
ใจ
ไม่
จริง
พี่มิม
หนู
เอาพี่กลัว
พี่ไปเอาเลยพี่
อันนี้อะไรอ่ะพี่
กลางเกม กลางเกมน่ะมันไม่ค่อยมีผี
อุ้ยไอหุ่นเฮียนี่อีกแล้ว
มีอะไรงอกจากผนังด้วยพี่ดูดิ
อะไรน้อง
อ้าว หายไปแล้ว
หางไอ้วิน
ไปทายุน้องอย่าให้คนดูผิดหวัง
เอาไปแล้ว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 เลยก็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  เฮียคนเยอะเลยพี่นี่มันห้องเก็บหุ่นนี่หว่า
กูไม่เข้าคนหนึ่งหลังอ่ะน่า
สู้ๆนะพี่สโตเลต
โอ้แล้วเราต้องแทรกตัวเข้าไปตรงนี้เหรอ
ยากฝ่าลา
หนูอยู่ด้วยดิพี่อ่ะ
เอ้ยมานี่
เฮ้ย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  เข้าในห้องเข้าในห้องมานี่
เข้าแม่งเลยจบจบ
ไปเลยกลัวอะไรล่ะเออ
หืม
พี่ถ้ามันจับหนูล่ะ
พี่ย่าผมนี่เก่งสุดๆแล้วโอ้โห เอ้ยไม่กลัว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  ไม่มีกลัวแต่ไม่เลี้ยวขวา
ไม่มีอะไร
เจอ
แล้วกันขอไม่เลี้ยวขวา เอาเลยเราตามไป
ตัวนี้
พี่คิดว่าตอนออกมันจะออกง่ายปะวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ก้มหน้าก่อนเลยลูดเมาส์ลูดเมาส์ก้มหน้าไว้ลูดลูดเมาส์ลูดเมาส์ไว้
เฮ้ย
เฮ้ยหุ่นหายไปตัวหนึ่ง
เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอเคห้องเดิมโอเคเราต้องหากุญแจนะครับ
ถ้ามันแอ่นขึ้นนะพี่
กุญแจกุญแจตัวนี้ตันนะนะ
พี่พี่เสียงเสียงเสียง
โอ้ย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 
เข้ามาในเร็วเข้ามาในเร็ว
ข้างในไหนล่ะนี่เหรอ
ตามพี่ตังมา
ใช่เหรอทางนี้เหรอ
เออ
มันติดเหรอ
แกจูนอยู่นี่ห้อยตรงเตงอยู่เอ้ามันเด้งเข้ามือ
อ่า กุญแจกุญเอ้าได้เปิดแล้วดิทั้งนั้นอ่ะโอ้สบายแล้วกู
เปิดอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องออกต้องออกทางนี้ต้องออกทางนี้พี่
โหตอนออกแม่งไม่สบายแน่เลยว่ะ
ไม่รู้ว่าไปก่อนได้เปรียบอ่ะโอเคเราได้กุญแจมาแล้วครับเดี๋ยวเราต้องออกมาแล้วนะโอเคออกมาแล้วนะครับแล้วก็
พูดแหละ
เปิดประตูซ้ายมือนี้เลยนะครับอ่าต่อไปเปิดประตูครับซ้ายมือนะครับ
ได้เลยครับเปิดแล้วครับ
เอาใครเปิดเข้าครับ
ได้ครับพี่โอ้ยสบายมาก
มีขวากับซ้ายขวาไปไม่ได้นะครับเราลงบันไดตรงนี้แล้วกันนะครับ
อื้อหือ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเล่นกับไฟ
อย่าเล่นกับไฟ อย่ามาเล่นกับไฟ แล้วร้อนมันไม่ดี โอเคลงไปครับมีประตูเดี่ยวๆครับตรงนี้
ซายุโหวต
อายุบทบทอายุ
อะไรอ่ะ
ใช่เหมือนรู้ตัวเหมือนรู้ตัวแล้วก็เปิดมานะครับ
พี่พี่พี่ซ้ายมือ
ข้างล่างนี้เป็นเหมือนแบบโถงทางเดินนะ
โอ้โห เอาอีกแล้วไอ้ตัวนี้อีกแล้ว
แต่โอ้ ยใจเย็น
เม้มเม้มขออนุญาตเม้มขออนุญาตเม้ม
พี่ก็ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ มีประตูไปต่อครับ
เข้าไม่ได้ลงข้างล่าง
เข้าไม่ได้เหรอเข้าไม่ได้นะ ลงข้างล่างต่อครับ เป็นทางเดินตรงนี้ เปิดเข้าไป
โหอีกแล้ว
มีเป็นเหมือนห้องเก็บของรกๆนะ
มีหุ่นอีกแล้วพี่
ใช้ซ้ำบ่อยนะเนี่ยหุ่นตัวเนี้ยเอ้า
Control V Control C Control C Control V โอเค เดินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้จะมีทางขึ้นอีก แล้วก็ตรงนั้นเป็นเหมือนถ้ำนะ
เดี๋ยวเช็คประตูนะ
เหมือนแบบแบบเหมือนเป็นขุดขุดเป็นรูทางออก
โอเคไม่ได้
ทางออกแล้วพี่ เอ้ย ง่ายแล้วเนี่ย ทางออกแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วเนี่ย
ใช่เหรอพี่
<laughs> โอเค เราต้องเดินตามทางนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบทางที่แบบ
อุ้ย
ขุดไว้นะครับ ประมาณนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะ
ร่วงอ่ะ
อุ้ย
เอาล่ะเข้าสู่ cutscene หรือเปล่า โอเค มาโผล่อีกที่หนึ่งครับ
อุ้ยพี่
ที่นี่ที่ไหนนะ
หุ่นเยอะมาก
ฉันกำลังฝันหรือเปล่านะ
แล้วเอานี่นี่ซ้ายแทรกเข้ามา
โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ครับ อย่าวิ่งตามพี่นะ พี่กลัว <laughs> โอเคประตูเปิดอัตโนมัติอีกแล้วนะครับ
ประตูไปสู่ประตู
เฮ้ย อย่าไปกลัวดิ ไป
จบแล้วจริงดิ
มันจะแค่ไหนกันนั่นน่ะนะ
คือ
มาได้มาได้แล้วตามสุดรอมา เดี๋ยวจะปราบผีเองลืมมา
ทำไมเขาไม่จ่ายค่าไฟอ่ะพี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ยทำไมไม่เปิดทีเดียววะ
มันไม่เท่
อืม
ใครเศร้าสอนเปิดไอ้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 ไปสิ ไปสิเนาะ
เขาบอกว่าอยากกลับหลังไปแกอยากหันหลังกลับไปพี่
มันบอกว่าลุง
พี่ต้องเดินต่อไปเว้ย
ไม่รู้เนี่ย ต้องเดินต่อไปใช่ปะโอเค เข้าประตูนี้หรอมั้ง
ใช่
ลองไปแล้วลองไปปะล่ะ
พี่มันบอกว่าอย่าหันหลังกลับไป มันบอกว่าอย่าหันหลังกลับไปพี่ชาย
ให้พันหนึ่งให้พันหนึ่งใครกลับไปให้พันหนึ่ง เฮ้ย
ได้ปะ
อ่าสวย
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ยังไงอะถ้ามันบังคับหลอกได้ว่าแบบเนี้ย
เฮ้ย
พี่มันบังคับกัน
กูถอดหูฟัง
อย่า ตังกูไป เสร็จแล้วหนึ่ง เอาเจ้าเบอร์แค่นี้เลยนะนะ
เอ้า
ก็มัน
แค่เนี้ย
ไม่มันเลยอะ
โอ้เพิ่งมาโดนผีหลอกตอนจบอ่ะนะ
<laughs> ไม่แต่ว่ามันบอกว่าอย่าหันหลังกลับไป ถ้าเราเดินต่ออาจจะมีอะไรหรือเปล่าพี่
เออว่ะ
พี่ว่า พี่
เออ
พี่ว่าก็ไม่น่าหรอกถ้างั้นมันควรให้เริ่มจุดเดิมใหม่
ฉากจบสองแบบอะไรอย่างงี้ไงพี่